ครับชื่อสรสิทธิ์ครับพ่อ
สรสิทธิ์
ครับการทำครับ
กันทำต้องการถามถึง
ครับพ่อครับไม่รู้ว่าพ่อได้เกิดหรือยังครับเพราะว่าตายไป47 ปีแล้วครับ
ชื่อนาย
จิบตรงแซ่ชื้อ
จิบตง
ครับ
แซ่ซื้อ
ครับแซ่ชื้อชอช้างครับ
แซ่ชื้อ
แซ่ชื้อ
ครับ
อ้าวท่านเทวดาถามถึงบิดาชื่อนายจิบตงแซ่ชื้อ ตายตอนอายุ71ปี
ครับ
ตายไปแล้ว45ปี
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนทำอะไรบ้างอยู่ดีอยู่สุขอยู่ทุกข์มากน้อยเพียงใด
ชื่ออะไรท่านเอ๋ย
จิบตง
จิบตรงหรือท่านแล
ใช่แล้ว
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนา
71ปี
ตายไปกี่ปีแล้วเอ๋ย
45ปี
ตายด้วยโรคอะไรหนอ
ตายด้วยโรคกินยาตาย กินยาฆ่าตัวตายเหรอ
ครับเพราะว่าตอนนั้นเขารักษาตัวเป็นเขาเป็นอังยี่ครับเขาสูบฝิ่นแล้วก็เขารักษาไขข้อมาประมาณ10 กว่าปีเขากลัวลูกว่ามีตังเรียนก็เลย กินยาครับนี่แม่เล่าให้ฟังนะครับ
เป็นขบวนการ
เขา
อันยี่
เป็นอังยี่เก่าครับ
กระบวนการเพราะอันยี่ครับ
เขาสู
อันนี้แล้วเขาต้องกินยาฆ่าตัวตายเห
จีน
บฝิ่นครับเขาสูบ
รอ
เขาสูบฝิ่นครับ
ฝิ่นไอ้นี่ฝิ่นเนี่ยไปทำร้ายน้ำมันไขข้ออะไรเงี้ยครับ
ทำร้ายพวกข้อพวกในไขอะไรเงี้ยครับ
เหรอ
ครับเขาไปรักษาโรงพยาบาลก็ประมาณ10 ปีครับเพราะเขากลัวตังค์หมด
เกิดจากการสูบฝิ่น ฝิ่นทำให้ร่างกายพังทลายภายใน
ครับไปรักษาไม่หาย
รักษาไม่หายทรมานเจ็บปวดรวดร้าว
ครับ ครับ
ก็เลยกลัวว่าครอบครัวจะไม่มีเงินรักษาก็เลย
ลูกเรียนไม่จบ
กลัวลูกลำบากครับ
ลูกเรียนไม่จบไปครับก็เลย
กลัวว่าจะสร้างปัญหาให้ครอบครัวกินยาตายไปเลย
เห็นเป็นเช่นนี้น่ะท่านเอ๋ย กรรมนั่นเลยนั่นแหละหนอทำไมต้องตัดสินใจนั่นแหละค่ะกินยาฆ่าตัวตายนั่นแหละเขาเคยฆ่าคนเช่นกันท่านแลไม่ผิดแท้เช่นกันนั่นแหละหนาเวียนวนอยู่อย่างนี้ตลอดค่ะมาหลายชาติแล้วหนาสิท่านเอ๋ย
เป็นคนเคยฆ่าคนบังคับให้คนดื่มยาตายหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านแล
ครับ
ตัวเขาแท้จึงกรรมเช่นนั้นหนาบังคับนั่นแหละค่ะปกปิดนั่นหนาแหละท่านเอ๋ย
กรรมมันย้อนกลับมาทำให้ตัวเองต้องคิด
ครับ
วนเวียนอยู่กับการต้องฆ่าตัวตาย
ทุกวันนี้ก็เป็นเช่นนั้นท่านได้เกิดกันก็โดนวางยานั่นแหละหนอเกิดเป็นสัตว์ก็โดนวางยาตายอีกพอวนเวียนหนออยู่อย่างนั้นแหละท่านแลพออีกทีลงนรกแหละท่านเอ๋ยเสวยกรรมเลยนั่นแหละหนาในนรกโลกันแหละค่ะขึ้นมาหนาก็เป็นสัตว์นั่นแหละเป็นวัวเป็นควายบ้างแหละท่านเป็นหมูหมากาไก่อีกนั่นหนาเป็นทุกสัตว์ที่ข้าเห็นมานั่นแหละหนาเห็นเป็นเช่นนั้นเอ๋ย
เป็นสารพัดเลยวนเวียนอยู่กับนรกกับการเป็นสัตว์ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยหากหมดกรรมเส้นกรรมนั่นแหละหนาเสร็จกรรมให้เกิดเป็นมนุษย์ค่ะก็ต้องโดนวางยาอีกนั่นแหละ
อ้าวลูกขอช่วยเหลือพ่อ ให้หายจากความทุกข์ทรมานนี้ได้ไหม
คนนรกนะท่านเอ๋ยต้องเสวยนั่นแหละนะกรรมที่ทำไว้นั่นแหละครับไม่ใช่เบาเลยนะแหละท่านแล
ไม่เบาก็ไม่เป็นไรแต่ลูกก็จะขอบรรเทาให้พ่อได้บ้าง
ครับ
ได้มากได้น้อยก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
รักษาศีลนะท่านเอ๋ย
กี่
เอายังดีไม่ได้เลยนั่นหนา สัก60 วันแหละครับเอาบุญนั่นหนาพอเบาบางแหละท่านแล
ไหวไหม
ครับ
ไหวก็ต้องไหว
ไม่ไหวไม่ไหวครับ
อ้าว
ต้องตั้งใจหนาท่านเอ๋ยอย่าละเลยเลยหนาอย่าคิดว่าไม่สนใจครับต้องตั้งใจหนาทำแหละท่านเอ๋ย
เพราะพ่อนี่คือพูดง่ายเขามี สัญญาเขามีพันธะเขามีกรรมที่เรียกว่าผูกวัดเขาไว้อย่างหนาแน่นแล้วก็ยาวนานใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ถ้าไม่ตั้งใจปฏิบัติจริงๆเขาก็จะหลุดไม่ได้
ใช่แล้วนั่นแหละนะอย่าทำเป็นเล่นครับไม่ใช่เรื่องเล่นหนาขอบอกเอ๋ย
ครับ
60 วันก็ตามนี้ยินดีหรือเปล่า
ครับ
ยินดีทำให้พ่อ60 วัน พ่อเอาอะไรบ้าง
เอาพระพุทธรูปแหละท่านเอ๋ยสร้างองค์พระเลยให้หน่อยนะสักหน้าตัก9 นิ้วนั่นแหละครับบาทนั่นหนาผ้าไตรอีกชุดแลชุดขาวอีก2 ชุดแหละท่านเอ๋ยหนังสือสวดมนต์เลยนั่นแหละหนาใบสีขอขมาหน่อยครับขอขมาต่อพระรัตนตรัยแล
อ้าว ปล่อยสัตว์หรือเปล่า
สังฆทาน1 ชุดแหละท่านเอ๋ยชุดใหญ่เลยนั่นแหละหนาปล่อยสัตว์นั่นแหละครับอยากปล่อยหมูหมากาไก่ได้ไหมเอ่ย
อ้าวปล่อยอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ครับหลวงพ่อครับ
อะไรก็ได้
ครับ
อ้าวเธอก็ไปคิดเอาเองกี่ตัวทั้งหมด
เป็นร้อยแหละท่านเอ๋ย
ปล่อยปลาปล่อยกบ
รวมกันเลยนั่นแหละหนา
ครับ ไปปลากัน
ปล่อยเต่าปล่อยกบปล่อยปลาคราปล่อยนกปล่อยหนูหนาก็ได้เอ่ย
เต่ากบปูปลาเรื่องอะไรปล่อยให้หมดเลย
ครับ
ก็ เมื่อไหร่จะบวชให้เขา
ก็บทอะไรก็ได้ครับหลวงพ่อครับ
บวชต่อไปเลยอ้าว นายจิบตรงลูกมาทำให้แล้วตั้งใจรับบุญด้วยอ้าวไปได้
ท่านรู้ไหมท่านเอ๋ย ตัวนี้เลยนั่นแหละหนา คุณไปทั้งตัวแหละครับโดนกอกลงไปหนาแหละท่านเอ๋ยโหยหวนทรมานแหละท่านหนาลุยไปขาดเนื้อตัวนั่นแหละหนอกระดูกไม่เหลือเลยแหละพอกระโหลกหนอตาถนนแหละท่านเอ๋ยหวาดกลัวกรีดร้องแหละท่านแลไม่ทันแท้ยกมือขอท่านหนาไม่ทันได้ทำอะไรหรอกค่ะตายเกิดหนาตายเกิดหนาอยู่อย่างนั้นแหละ
พ่อไปยุ่งเกี่ยวกับขบวนการอะไรบ้างหรือเปล่า
ครับ
โหดอยู่แล้วใช่ไหมขบวนการนี้
ครับ
บางช่วงนะท่านเอ๋ยเห็นเลยอย่างนี้หนาโดนตัดนิ้วตัดมือด้วยแหละค่ะนั่นแหละหนาโหยหวนเช่นนั้นแหละ
เป็นกระบวนการขนฝิ่นนะครับสมัยก่อนนะครับพ่อครับ
ขบวนการนี้เขาโหดอยู่แล้วใช่ไหม
ครับครับเพราะอังยี่อะครับ
อังยี่
เพราะว่าจะมีพวกขนฝิ่นขนอะไรด้วยจะโหดอยู่แล้วครับ
สมัยก่อนเมืองไทยมีอังยี่
คือพูดง่ายใครทำผิดลงโทษตัด
ใช่
ครับ
กินยาแบบว่า
คือใครโกงกระบวนการก็โดนเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ปกปิดไงท่านเอ๋ยถ้ายิงเลยเสียงดังนั่นแหละหนาหรือเชื่อเฉือนนั่นแหละค่ะเอายาหนาให้กินจะง่ายแล
ใครทำพลาดใครทำพิรุธใครแบบว่าเริ่มมีอาการ คือถ้าสงสัยเมื่อไหร่ก็จัดการเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ด้วยวิธีการที่เรียกว่าโหดสุดๆใช่ไหม
โหดแบบเลือดเย็นชา
ครับนี่ผมได้ยินคนที่มางานศพอ่ะเขาเพื่อนพ่อครับเขาก็เล่าให้ฟังครับ
ว่าขบวนการเขาสุดยอดเลยใช่ไหม
ครับ แต่ตอนเราเป็นเด็กๆเราไม่รู้ครับ
เด็กไม่รู้พ่อไม่บอกหรอก
ครับ
เป็นว่า ก็เวรกรรมก็ตามมาลูกจัดการให้ตามนี้
ครับ
สาธุ
ครับ